ยุโรปกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ประโยคนี้ฟังดูน่าตกใจมากเลยนะคะ
ครับ ฟังแล้วก็รู้สึกสะดุดหูจริง
แล้วนี่คือคำพูดของนายกรัฐมนตรีเดนมาร์กเลยนะคะ ในการประชุมผู้นำ EU ค่ะ
ๆ โอ้โห มาจากผู้นำโดยตรงเลย
ใช่ค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้เนี่ย เราก็จะมาดูกันค่ะว่าคำพูดนี้มันเป็นแค่คำขู่ หรือว่ามันสะท้อนความจริงที่น่ากังวลกันแน่ โดยเราอ้างอิงจากการวิเคราะห์ในวิดีโอชื่อ ยุโรปเข้าสู่ช่วงอันตรายที่สุดตั้งแต่ WWI แค่ขู่หรือเรื่องจริง จาก YouTube ช่องธนินพอดแคสต์นะคะ
ครับ
เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาตีความสถานการณ์ของยุโรปไว้อย่างไร แล้วอะไรคือประเด็นสำคัญที่เราควรรู้กันค่ะ
ครับ การที่หยิบยกเอาช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่2มาเปรียบเทียบเนี่ย ผมว่ามันมีน้ำหนักมากเลยนะครับ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะมันคือภาพของความพังพินาศ ความสูญเสียที่ใหญ่หลวงมาก แล้วก็เป็นความพยายามร่วมกันของนานาประเทศ ที่จะสร้างสันติภาพขึ้นมาใหม่
อืมอืม
ว่าสิ่งที่ยุโรปกำลังเจออยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราเขาก็ปูพื้นให้เห็นภาพตรงนี้ชัดเจนเหมือนกันนะคะ ย้อนไปหลังปี 1945 เนี่ย ยุโรปนี่คือเสียหายหนักมากจริง
ใช่ครับ พังพินาศเลยก็ว่าได้
ๆ ค่ะ มันก็นำไปสู่การก่อตั้งกลไกความร่วมมือต่างๆ ขึ้นมา อย่างเช่นสหภาพยุโรปหรือ EU ที่เริ่มจากเรื่องเศรษฐกิจก่อนเลย เพื่อป้องกันความขัดแย้งซ้ำรอย
ครับ
แล้วก็มีนาโต้ด้วย
ใช่ครับ นาโตที่เป็นพันธมิตรทางทหาร เพื่อสร้างสมดุลอำนาจกับทางโซเวียตในยุคสงครามเย็น
ซึ่งยุคนั้นก็ไม่ได้สงบสุขจริงๆหรอกนะครับ แต่มันเป็นความตึงเครียดในอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ เป็นการเผชิญหน้ากันของสองขั้วอำนาจที่ชัดเจนเลย คือสหรัฐกับโซเวียต
ค่ะ โดยมียุโรปเป็นเหมือนเวทีกลาง มีความกลัวเรื่องสงครามนิวเคลียร์ แต่ก็ยังพอมีกรอบมีกติกาบางอย่างอยู่ มีความหวังมากๆ เลยว่าจะเกิดยุคสันติภาพใหม่
ครับ มีแนวคิดที่ดังมากตอนนั้นคือจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ หรือ end of history
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่เชื่อว่าความขัดแย้งทางอุดมการณ์ใหญ่ ๆ มันจบไปแล้ว เสรีประชาธิปไตยเนี่ยแหละคือคำตอบสุดท้าย
แต่ดูเหมือนว่าความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งเก่าๆเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลย
ครับ แค่มันเปลี่ยนรูปไป หรือไม่ก็ถูกกดทับไว้ รอวันที่จะปะทุขึ้นมาใหม่
อืม
ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเลยก็คือ แม้ว่าโซเวียตจะล่มไปแล้ว แต่รัสเซียในฐานะผู้สืบทอด ก็ยังมองตะวันตกเป็นคู่แข่ง หรือเป็นภัยคุกคามอยู่เสมอ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันการขยายตัวของนาโต้เข้าไปในยุโรปตะวันออก ซึ่งมันเคยเป็นเขตอิทธิพลเดิมของโซเวียต
อืมอืม
อันนี้ก็ยิ่งสะสมความหวาดระแวง ความตึงเครียดกับทางรัสเซียมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
นอกเหนือจากปัจจัยภายนอกอย่างรัสเซียกับนาโต้แล้ว แหล่งข้อมูลยังชี้ไปที่รอยร้าวภายในยุโรปเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก คือตั้งแต่ วิกฤตการเงินโลกปี 2008 นะครับ ที่กระทบยุโรปหนักมาก
ค่ะจำได้ค่ะ
แล้วก็มีวิกฤตหนี้สาธารณะในกรีซ วิกฤตผู้ลี้ภัยที่หลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก
อืม
จนมาถึง Brexit ที่อังกฤษออกจาก EU ไป
โห หลายเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ ปัญหาพวกนี้มันกัดกร่อนความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ ความเป็นปึกแผ่นทางการเมือง แล้วก็ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อสถาบันยุโรปมาตลอดเลย
เหมือนเป็นเชื้อปะทุที่รอวันถูกจุดไฟว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นบริบทที่สะสมมา
เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือภาพรวมที่นำมาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ทีนี้แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์พายุแห่งภัยคุกคามที่ถาโถมยุโรปในตอนนี้ว่ายังไงบ้างคะ ประเด็นใหญ่สุดที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นสงครามในยูเครนนะคะ
ใช่ครับ สงครามรัสเซียยูเครนที่เริ่มตั้งแต่ปี 2022 เนี่ย คือจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ที่แหล่งข้อมูลให้ความสำคัญเลย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระดับภูมิภาค แต่มันคือการกลับมาของสงครามขนาดใหญ่จริง ๆ บนแผ่นดินยุโรปครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลย
อืม รูปแบบการรบก็ดูรุนแรงมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีการใช้ขีปนาวุธ โดรน โจมตีโครงสร้างพื้นฐานกันอย่างต่อเนื่องเลย กลายเป็นสงครามที่ยืดเยื้อ สูญเสียทั้งชีวิตคน แล้วก็ทรัพยากรมหาศาล
ค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่า ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นสมาชิกนาโตอย่างโปแลนด์ หรือกลุ่มประเทศบอลติกเนี่ย
ค่ะ
เขารู้สึกถึงภัยคุกคามโดยตรงอย่างมากเลย เขามองว่านี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นก็ได้
โห น่ากังวลแทนเลยค่ะ
ครับ ความกังวลนี้มันก็ส่งผลให้ความตึงเครียดระหว่างนาโตกับรัสเซียตอนนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แหล่งข้อมูลไม่ได้มองแค่ภัยคุกคามทางการทหารในสนามรบอย่างเดียวใช่ไหมคะ เห็นว่าพูดถึงเรื่อง Hybrid Warfare ด้วย
ใช่ครับ สงครามลูกผสม หรือ Hybrid Warfare นี้เป็นอีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลให้ความสำคัญมาก ๆ เลย
สงครามลูกผสม แหล่งข้อมูลเขาอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไรคะ มันคืออะไรทำงานยังไงคะ
ครับ มันคือการใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างผสมกันเลยครับ เพื่อบ่อนทำลายคู่ต่อสู้ คือไม่ใช่แค่ส่งทหารไปรบอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
แต่มันรวมถึงการโจมตีทางไซเบอร์ด้วย เช่น โจมตีระบบการเงิน ธนาคาร โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน หรือเครือข่ายสื่อสารต่าง
โห
ๆ แล้วก็มีการปล่อยข่าวปลอม หรือ Fake News ปล่อยข้อมูลบิดเบือน หรือ Disinformation อย่างเป็นระบบเลยนะครับ ผ่านโซเชียลมีเดีย
อืมอืม
เป้าหมายคือเพื่อสร้างความแตกแยก ความสับสน แล้วก็ทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล หรือสถาบันต่างๆ ในประเทศเป้าหมายครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการโจมตีที่เน้นกัดกร่อนจากข้างในเลยนะคะทำให้สังคมอ่อนแอลงโดยที่ไม่ต้อง เสียเลือดเนื้อในสนามรบเลย
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยครับ ที่แหล่งข้อมูลต้องการจะสื่อ มันเป็นภัยคุกคามที่อาจจะมองเห็นได้ยากกว่า แต่ส่งผลกระทบระยะยาว แล้วก็กัดกร่อนเสถียรภาพจากภายในได้อย่างมีนัยสำคัญเลย
น่ากลัวไปอีกแบบนะคะ
ครับ อีกมิติหนึ่งที่แหล่งข้อมูลให้ความสำคัญก็คือการใช้พลังงานเป็นอาวุธครับ
อ๋อ อันนี้หมายถึงกรณีที่รัสเซียเขาลดการส่งก๊าซธรรมชาติให้ยุโรปหลังเกิดสงครามยูเครนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือก่อนสงครามเนี่ยยุโรปพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียเยอะมาก พอเกิดความขัดแย้งขึ้น รัสเซียก็ใช้การควบคุมบริวารการส่งก๊าซนี่แหละ เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง
ค่ะ
แล้วก็สร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ผลก็คือราคาพลังงานในยุโรปพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลย
ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ กระทบค่าครองชีพประชาชนโดยตรงเลย ต้นทุนการผลิตของภาคธุรกิจก็สูงขึ้นทำให้เศรษฐกิจยุโรปโดยรวมเนี่ยเข้าสู่ภาวะชะลอตัว บางประเทศก็ถึงขั้นถดถอยเลย
เหมือนกับว่ายุโรปกำลังโดนโจมตีหลายด้านมากๆ พร้อมกันเลยนะคะ นอกจากภัยทางทหารจากสงครามยูเครน ภัยเงียบจากสงครามลูกผสม แล้วก็ยังมีแรงกดดันทางเศรษฐกิจจากวิกฤตพลังงานอีก
ครับผม
แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นภัยคุกคามจากทิศทางอื่นอีกไหมคะ
แหล่งข้อมูลยังมองไปที่ความเชื่อมโยงกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ถึงแม้จะอยู่ห่างไกล แต่ถ้าความขัดแย้งมันบานปลายออกไป
อืม
จนกระทบเสถียรภาพในภูมิภาค หรือส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะยิ่งซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของยุโรปที่เปราะบางอยู่แล้ว
ค่ะ นอกจากเรื่องน้ำมันแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องการทะลักเข้ามาของผู้ลี้ภัยระลอกใหม่ด้วยครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็สร้างความแตกแยกทางการเมืองภายใน EU มาโดยตลอดอยู่แล้ว
ดังนั้นภาพที่แหล่งข้อมูลวาดขึ้นมาก็คือ ยุโรปกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าถูกกดดันรอบด้านจริง ๆ เลยนะคะ ทั้งจากตะวันออกคือรัสเซีย จากทางใต้คือความไม่แน่นอนในตะวันออกกลาง แล้วก็จากปัญหาภายในตัวเองอีกทั้งเศรษฐกิจ การเมืองสังคม
ครับผม เป็นภาพนั้นเลย
แล้วการที่ฟินแลนด์กับสวีเดนเข้าร่วม NATO ล่ะคะ แหล่งข้อมูลมองเรื่องนี้ยังไงคะ มันช่วยเสริมความแข็งแกร่งหรือว่ายิ่งไปเพิ่มความตึงเครียดกับรัสเซียกันแน่คะ
แหล่งข้อมูลน่าจะมองเป็นว่าเป็นดาบสองคมนะครับ
อืม ยังไงคะ
คือในมุมหนึ่งเนี่ย การมีสมาชิกเพิ่มโดยเฉพาะประเทศที่มีศักยภาพทางทหาร และก็มีพรมแดนติดรัสเซียยาวๆ อย่างฟินแลนด์เนี่ย
ค่ะ
มันก็ย่อมเสริมสร้างแนวป้องกันของ NATO ให้แข็งแกร่งขึ้น อันนี้แน่นอน
แต่
แต่อีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนไปยืนยันความหวาดระแวงของรัสเซียว่านาโต้กำลังรุกคืบเข้ามาประชิดชายแดนตัวเองเรื่อย
อ๋อ ค่ะ
ๆ ซึ่งมันก็อาจจะยิ่งกระตุ้นให้รัสเซียมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ อีกปัจจัยที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจแล้วก็แหล่งข้อมูลก็น่าจะให้ความสำคัญ ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนกับสหรัฐอเมริกา
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่ายุโรปเนี่ยพึ่งพาร่มเงาความมั่นคงจากสหรัฐผ่าน NATO มานานหลายทศวรรษเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ความกังวลมันเริ่มก่อตัวขึ้น โดยเฉพาะความเป็นไปได้ที่ คุณโดนัลด์ทรัมป์อาจจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้ง
กระแส America First ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวคิดนั้นแล้วก็คำพูดของคุณทรัมป์ที่เคยตั้งคำถามถึงความจำเป็นที่สหรัฐจะต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อปกป้องยุโรปเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เกิดความไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดวิกฤตการณ์ร้ายแรงขึ้นจริง ๆสหรัฐจะยังคงให้การสนับสนุนยุโรปเต็มที่เหมือนเดิมหรือเปล่า
นั่นก็หมายความว่ายุโรปอาจจะต้องเตรียมพร้อมที่จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้นในด้านความมั่นคง ซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทั้งเรื่องงบประมาณเรื่องศักยภาพทางทหารด้วย
ถูกต้องเลยครับ การจะสร้างขีดความสามารถทางทหารที่เป็นอิสระจากสหรัฐเนี่ย มันต้องใช้ทั้งเงินทุนมหาศาล เวลา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เจตนารมณ์ทางการเมืองร่วมกันของประเทศสมาชิก EU ด้วย
ซึ่งก็น่าจะยากน่าดูเลยนะคะ
เป็นเรื่องท้าทายมากครับ ดังนั้นพอรวมปัจจัยทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทั้งสงครามยูเครนที่ยืดเยื้อ ภัยสงครามลูกผสม วิกฤตพลังงานและเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนจากตะวันออกกลางและสหรัฐ แล้วก็รอยร้าวภายในยุโรปเอง
ค่ะ
แหล่งข้อมูลเขาจึงสรุปว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ผู้นำบางคนมองว่ายุโรปกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ อันตรายอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ครับ
เอาล่ะค่ะ พอเราเห็นภาพความท้าทายที่มันซับซ้อนมากๆแบบนี้แล้ว กลับมาที่คำถามตั้งต้นของเราเลยค่ะคำกล่าวที่ว่าอันตรายที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ย จากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ สรุปแล้วมันสะท้อนความจริง หรือว่าเป็นแค่วาทกรรมทางการเมืองคะ
ครับ แหล่งข้อมูลดูเหมือนจะนำเสนอว่ามันเป็นทั้งสองอย่างเลยครับ
อ๋อทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ คือมันมีเหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะสนับสนุนว่ายุโรปกำลังเผชิญอันตรายจริงจังในหลายมิติมากๆ
มีประเด็นไหนบ้างคะที่แหล่งข้อมูลชี้ว่าเป็นอันตรายจริง
หนึ่งเลยก็คือสงครามยูเครนที่ยังดำเนินอยู่ แล้วก็ยังมองไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่สงครามตัวแทนนะครับ มันมีความเสี่ยงจริง ๆ ที่อาจจะลุกลามกลายเป็นการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างนาโต้กับรัสเซีย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงนี่คือหายนะเลย
อืม นึกภาพไม่ออกเลยค่ะ
2 คือ ความเปราะบางทางเศรษฐกิจครับ ทั้งจากราคาพลังงานที่ยังสูงอยู่ เงินเฟ้อ ค่าครองชีพที่กระทบประชาชน แล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายทางทหารที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันสร้างความไม่พอใจในสังคมนะครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองได้ อย่างที่เราก็เห็นการประท้วงในหลาย ๆ ประเทศในยุโรป
ค่ะ
ประเด็นเรื่องการเมืองภายในก็น่าสนใจนะครับ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นถึงการเติบโตของกระแสการเมืองฝ่ายขวาจัด หรือแนวชาตินิยมในหลายประเทศสำคัญ
ใช่ครับ พวกฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมนี
ซึ่งฝักเหล่านี้บางส่วนมีแนวโน้มที่จะไม่เห็นด้วยกับการสนับสนุนยูเครน หรืออาจจะอยากหันไปประนีประนอมกับรัสเซียมากกว่า
ค่ะ
ถ้าแนวคิดนี้มีอิทธิพลมากขึ้น มันก็จะสั่นคลอนความเป็นเอกภาพของยุโรปในการรับมือภัยคุกคามอย่างมากเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ 4 คือ ภัยจาก hybrid warfare ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
ค่ะ ภัยเงียบ
ใช่ครับ มันเป็นอันตรายแบบค่อยๆ ซึมลึก ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ ความสามัคคีจากภายใน สุดท้ายเลยก็คือ ความไม่แน่นอนจากพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐ
อืม
ถ้าการสนับสนุนด้านความมั่นคงลดลงจริง ๆ เนี่ย ยุโรปก็จะอยู่ในสถานะที่ล่อแหลมมากขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
การที่ภัยคุกคามหลายรูปแบบมาก ๆ ทั้งทางทหาร เศรษฐกิจ การเมืองสังคม ไซเบอร์ มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันแบบนี้ แหล่งข้อมูลมองว่ามันทำให้สถานการณ์ซับซ้อน แล้วก็รับมือได้ยากกว่าในอดีตมากครับ
นั่นคือด้านที่เป็นความจริงของความอันตรายนะคะ แล้วในมุมที่เป็นวาทกรรมทางการเมืองล่ะคะ แหล่งข้อมูลมองว่าคำพูดนี้ถูกใช้เพื่อเป้าหมายอะไรคะ
ครับ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นว่าผู้นำการเมืองอาจจะจงใจใช้ภาษาที่รุนแรง แล้วก็กระตุ้นความรู้สึกแบบนี้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับนโยบายบางอย่าง
อ๋อ
ที่อาจจะต้องใช้ต้นทุนสูง หรือเป็นนโยบายที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั้งหมดก็ได้
เช่นการเพิ่มงบประมาณกลาโหมมหาศาล หรือการตัดลดสวัสดิการบางอย่าง เพื่อเอาเงินไปใช้ด้านความมั่นคง
ใช่ครับ หรือการเดินหน้าส่งอาวุธให้ความช่วยเหลือยูเครนต่อไป แม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านอยู่บ้าง
อืม การสร้างภาพว่ากำลังเผชิญภัยคุกคามระดับศูนย์หวัง คืออยู่รอดหรือดับศูนย์ร่วมกัน อาจจะทำให้ประชาชนยอมรับการตัดสินใจพวกนี้ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างภาวะเร่งด่วน หรือ sense of urgency เพื่อผลักดันวาระด้านความมั่นคงนั่นเอง
ค่ะ
ดังนั้นแหล่งข้อมูลจึงไม่ได้ฟันธงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่ชี้ให้เห็นว่าคำพูดนี้มันทำงานสองระดับ คือ 1. สะท้อนความเสี่ยงจริง ๆ ที่ยุโรปกำลังเผชิญอยู่ และในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญที่ต้องตระหนักคือ บริบทของอันตรายในปัจจุบันเนี่ย มันต่างจากสงครามโลกครั้งที่ 2 เยอะนะครับ
ค่ะ ต่างกันยังไงคะ
คือมันอาจจะไม่ใช่การเผชิญหน้าด้วยกองทัพขนาดใหญ่แบบเดิมๆเสมอไป แต่อันตรายในยุคนี้มันมีมิติทางเศรษฐกิจ สังคม ไซเบอร์ แล้วก็เรื่องข้อมูลข่าวสารเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมากเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วยุโรปมีทางเลือกหรือว่ามีแนวทางรับมืออย่างไรบ้างคะ ตามที่แหล่งข้อมูลนำเสนอ
แหล่งข้อมูลมองว่ายุโรปก็ไม่ได้หมดหนทางซะทีเดียวนะครับ คือเขาสามารถลงทุนพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันภัยไซเบอร์ให้เข้มแข็งขึ้นได้
ค่ะ
สร้างความมั่นคงทางพลังงาน โดยพยายามพึ่งพาตนเองให้มากขึ้น ลดการพึ่งพิงแหล่งพลังงานจากรัสเซีย
อืม
รวมถึงการพยายามพัฒนาศักยภาพทางทหารของยุโรปเอง เพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐในระยะยาว แต่ว่าอุปสรรคสำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นก็คือ
แต่ว่า
การเมืองภายในของแต่ละประเทศสมาชิก EU นี่แหละครับ
อ๋อ ปัญหาเดิมๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่มักจะมีผลประโยชน์ แนวคิด แล้วก็ลำดับความสำคัญที่แตกต่างกัน ทำให้การจะตัดสินใจร่วมกันในเรื่องใหญ่ ๆ ที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะๆ แล้วก็มีความเห็นต่างสูงเนี่ย มันเป็นไปได้ยากแล้วก็ล่าช้าครับ
เป็นภาพที่ซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายจริง ๆ ค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาที่แหล่งข้อมูลน่าจะให้คำตอบไว้ก็คือ สถานการณ์ที่ซับซ้อนและอันตรายในยุโรปนี้ มันส่งผลกระทบต่อโลก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างคะ
ครับ ผลกระทบแรกเลยที่ชัดเจนมาก และแหล่งข้อมูลก็น่าจะเน้นย้ำคือด้านเศรษฐกิจครับ
ค่ะ
ยุโรปนี้เป็นตลาดแล้วก็เป็นกลุ่มเศรษฐกิจขนาดมหึมาเลยนะครับ เมื่อเศรษฐกิจยุโรปมีปัญหา ไม่ว่าจะจากวิกฤตพลังงาน ความไม่มั่นคง หรือการชะลอตัวเนี่ย มันส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเลยครับ
อืม
ค่าเงินยูโรก็จะผันผวน ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเฉพาะพลังงานอย่างน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับ
ซึ่งสำหรับประเทศไทยเราที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานค่อนข้างสูง ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ราคาสินค้าแพงขึ้น
ใช่ครับ
ซึ่งก็คือปัญหาค่าครองชีพที่กระทบพวกเราทุกคนเลย อันนี้คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ อีกด้านหนึ่งก็คือการค้าและการลงทุนครับ
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญ
สหภาพยุโรปเป็นคู่ค้ารายใหญ่และสำคัญมากของไทยนะครับ สินค้าส่งออกหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตร อาหารแปรรูป ชิ้นส่วนยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
พึ่งพาตลาดยุโรปค่อนข้างมาก เมื่อเศรษฐกิจยุโรปซบเซาลงกำลังซื้อของผู้บริโภคลดลง มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อยอดการส่งออกของไทย
ผู้ประกอบการไทยที่ค้าขายกับยุโรปก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงเลย อาจจะต้องลดกำลังการผลิต หรือรายได้ลดลงไป
ใช่เลยครับ ผลกระทบตรงๆเลย
และในมิติที่ใหญ่กว่านั้นล่ะคะ อย่างเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ หรือความมั่นคงของโลก แหล่งข้อมูลมองว่าสถานการณ์ในยุโรปส่งผลอย่างไรคะ
แหล่งข้อมูลน่าจะชี้ให้เห็นว่า ยุโรปที่อ่อนแอลง หรือมีความแตกแยกภายในมากขึ้นเนี่ย จะยิ่งทำให้ภูมิทัศน์การเมืองโลกเปลี่ยนแปลงไปครับ
ค่ะ เปลี่ยนไปทางไหนคะ
คือโลกที่มีหลายขั้วอำนาจ หรือ multipolar world จะยิ่งชัดเจนขึ้น การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจเดิมอย่างสหรัฐ กับมหาอำนาจใหม่ หรือมหาอำนาจที่พยายามทวงคืนสถานะ อย่างจีนและรัสเซียเนี่ยจะยิ่งเข้มข้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นครับ
ซึ่งสำหรับประเทศอย่างไทยเราที่พยายามดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบสมดุล ก็อาจจะเผชิญความท้าทายมากขึ้นใช่ไหมคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ อาจจะมีแรงกดดันทั้งทางตรงทางอ้อม ให้ต้องเลือกข้างมากขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องดำเนินนโยบายต่างประเทศด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ชาญฉลาดอย่างยิ่งเลย เพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติท่ามกลางความตึงเครียดที่สูงขึ้น
อืม
นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อบรรยากาศความเชื่อมั่นโดยรวมด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือวาทกรรมช่วงเวลาอันตรายที่ถูกขยายเสียงผ่านสื่อตะวันตกเนี่ย มันสร้างความรู้สึกไม่แน่นอนไปทั่วโลกเลย
อ๋อ อ
นักลงทุนอาจจะลังเล ชะลอการลงทุน หรือย้ายเงินทุนไปยังสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า
ในมุมนี้ไทยอาจจะมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ถ้าเราสามารถรักษาเสถียรภาพภายในได้ ก็อาจจะเป็นที่พักเงินทุนระยะสั้นได้
ใช่ครับ แต่ก็
แต่ก็ต้องเผชิญกับความผันผวนจากภายนอกที่สูงขึ้นเช่นกัน
ถูกต้องครับ ดังนั้นสิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะบอกก็คือ เรื่องราวในยุโรปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ผลกระทบมันเดินทางมาถึงเศรษฐกิจการเมือง แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าที่เราจ่าย ตลาดแรงงานหรือทิศทางนโยบายต่างประเทศของไทยล้วนเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปทั้งสิ้นครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปการเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ในยุโรปเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงจริงๆนะคะ ทั้งสงครามยูเครน เศรษฐกิจที่เปราะบาง การเมืองภายในที่ดูเหมือนจะแตกแยกมากขึ้น ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็ความไม่แน่นอนจากพันธมิตรอย่างสหรัฐ
ครับ ปัจจัยเหล่านี้มันถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยทำให้ยุโรปอยู่ในภาวะที่ท้าทายอย่างยิ่งยวดจริงๆ
ค่ะ
และในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็กระตุ้นให้เรามองอีกด้านด้วยว่าคำกล่าวที่ว่าอันตรายที่สุดตั้งแต่ WW2 เนี่ยมันก็มีมิติของการเป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่ด้วย
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับนโยบายด้านความมั่นคงที่อาจจะต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูง
ใช่ครับ การทำความเข้าใจสถานการณ์จึงต้องมองให้ครบทั้งสองมิติเลย ทั้งความเสี่ยงที่มีอยู่จริง ๆ แล้วก็วาทกรรมที่ถูกนำมาใช้ด้วย
เป็นภาพที่ต้องพิจารณาอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่การวิเคราะห์จากแหล่งมุ่งข้อมูลเนี้ย ผมว่าชวนให้เราขบคิดต่อนะครับ
ค่ะ คำถามอะไรคะ
คือเมื่อพิจารณาทุกปัจจัยแล้วเนี่ย อะไรคือภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดจริง ๆสำหรับยุโรปในเวลานี้
อืม
มันใช่ปัจจัยภายนอก อย่างท่าทีของรัสเซีย หรือสงครามที่ประชิดชายแดนหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือปัญหาจากภายในของยุโรปเอง
เช่น ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ความแตกแยกทางการเมือง
ใช่ครับ หรือการขาดความเป็นเอกภาพในการตัดสินใจ การตระหนักว่าภัยคุกคามภายนอกกับปัญหาภายในเหล่านี้ มันเชื่อมโยงกัน แล้วก็ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างไร
ค่ะ
ผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการทำความเข้าใจความท้าทายที่ยุโรปแล้วก็โลกเรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน